นะคะวันนี้พี่ขออัดคลิปอีกสักคลิปนะคะ นี่จะมาพูดถึงนะคะกระเป๋านะคะใบนี้คือกระเป๋าดักทรัพย์นะคะเป็นกระเป๋าค่ะ ที่โอ้ยครูก็ส่งลิงก์มาให้นะคะทุกคน ที่เราอะนะใช้นะคะเองนะคะ แต่นะคะ ถ้าเชื่อก็เฮงนะคะที่สำคัญสำคัญเราต้องลด ความอยากได้จนถึงจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการค่ะทุกคนค่ะอ่ะอย่างเช่นอย่างเราอ่ะทุกคนก็ต้องการรอแบบว่าเขาเรียกว่านะต้องการรอความเฮงจาก โชคลาภอะไรแบบนี้ใช่ไหมนะคะเราก็ต้องเรียนรู้เคล็ดลับแบบนั้นค่ะทุกคนคะแต่วันนี้เราอยากจะมีรายได้ใช่ไหม เราก็แค่มาขายกระเป๋าดักทรัพย์ก็จะรับกำไรค่ะจากการขายกระเป๋าเนี่ยหนึ่งใบได้ขายได้หนึ่งใบค่ะเจ็ดร้อยบาทเลยค่ะเพื่อนๆคะอ่ะอย่างเช่นกระเป๋าใบนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อกำกับจิตเจ้าของที่ได้ใช้หรือตัวพี่เองค่ะนะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้คือสัญลักษณ์แม่เหล็กดึงดูดเงินเราเวลาเราออกไปค้าขายเราก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่แบบว่าเราจะดึงดูดเงินได้ทั้งวันอะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะขายดีขายหมดเกลี้ยงมันก็ขายดีขายหมดเกลี้ยงค่ะทุกคนค่ะและตัวนี้คือสัญลักษณ์มณีนพเก้าค่ะเสริมในเรื่องของเมตตามหานิยมบารมีค้าขายดีโชคฟุกอาเทวดาคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงก็ครอบคลุมชนะนะคะ เอาย่อๆเฮงเก่ง ดี ร่ำรวยค่ะนะอ่านะคะอยู่ในกระเป๋าใบนี้แล้วก็เสริมความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะอ่าใส่เงินได้ถึงสี่แสนบาทนะคะปากอ้ากว้างรับทรัพย์ดีมากนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังมองหาบอกเลยว่านี่พี่ใช้จนจะลอกแล้วค่ะเราต้องซื้อใบใหม่แล้วค่ะนะใช้มาเป็นปีแล้วนะคะการเงินไหลมาเทมานะวันนี้ใครที่อยากจะนะได้กระเป๋าสักหนึ่งใบใช้ได้เป็นปีใช้ได้นานแล้วก็เฮงอีกต่างหากใส่เงินได้เยอะแล้วก็มีความเชื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้หรือคาถาเรียกเงินนั่นเองค่ะหรือความเฮงมีคาถามีคลิปให้เรียนรู้นะหรือทุกคนไปเรียนรู้เองได้เลยหรือคลิปมหากาพย์ยี่สิบวันนะคะเรียนรู้เองได้เลยนะคะอ่ะ เรียนรู้เองเชื่อเองเกิดผลลัพธ์เองค่ะนะหรือเราเรียนรู้แล้วก็มาขายกระเป๋ากับพี่นิดได้ถ้าอยากมีรายได้เนาะ เชื่อหรือไม่ว่ากระเป๋าค่ะมันมีหลายสีหลายแบบรุ่นใหม่สวยมาก ขายง่ายนะต่อให้ราคาเนี่ยค่ะสองพันกว่าบาทอ่ะลูกค้าก็ยังซื้อง่ายๆเลยค่ะ อ่ะเจอไหมพี่เคยเจอลูกค้าว่าแพงไหมมีนะคะแต่เราก็บอกว่าไม่แพงค่ะสำหรับใบนี้ที่คุณจะได้เงินคืนค่ะ มากกว่าหลักแสนค่ะนะคะแต่ถ้าวันนี้เหมือนวันนี้คุณลงทุนกับเนี่ยคุณคุณโพสต์ขายวันนี้คุณขายได้เลย คุณก็ได้คุณมีโอกาสที่จะขายได้หนึ่งในเจ็ดวันเนี้ย ได้เอาไปเลยกำไรเจ็ดร้อยบาทหรือดีไม่ดี ถ้าวันนี้เราสามารถทำให้ใครคนหนึ่งเขามีความสุขได้คุณอาจจะได้เงินล้านก็ได้ใครจะไปรู้ค่ะนะคะเคยมีคนทำมาได้ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะแป๊บนึง